สวัสดีครับ ชื่อท็อปครับ นันทวัฒน์จันทร์เบญจนาถประกอบอาชีพปัจจุบันนี้เป็นนักแสดงอิสระครับ หลักเด่นๆที่ผมทำมาก็มีโฆษณาสสสครับลองพิมพ์ชื่อตอนว่าเคยสัญญา ผมเป็นคนทำงานหนักตลอดครับ จะตื่นเช้ากับดึกทำงาน 2 วันติดไม่ได้นอนเลย สมองมันตื้อมันตึง จนกระทั่งเพื่อนผมคนหนึงมันมาหา ก็เลยแนะนำให้ผมดื่มเครื่องดื่มตัวหนึ่งแซนทิปโกตอนแรกผมก็บอกว่าไม่เอา เพราะผมเป็นคนไม่ชอบดื่มละผลไม้อะไรเงี้ยผมไม่เอาเลยบอกลองเพราะว่าอันนี้จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงดีขึ้น ให้ลองดื่มก่อนนอน ผมก็ได้ลองดื่มและดื่มมาทุกวันตอนนี้ผมดื่มมา 2 อาทิตย์แล้วอย่างแรกเห็นชัดๆเลยนะครับนอนก็หลับง่าย หลับลึกตื่นเช้ามาไม่เพลีย สมองแบบ bright ทำงานง่ายเลยครับโดยเฉพาะคุณที่ชอบทำงานดึกและหนักดื่มอย่างผม และคุณจะรู้ว่าของดีมีจริงท่องไว้ในใจนะครับแซนทิปโกเย้แซนทิปโกครับ